เราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นพวก Narcissist หรือเปล่า ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ1ใน 5 ของอเมริกาครับ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินนะครับ เรื่อง Narcissist ก็คือคนที่ หลงตัวเอง คนที่อยู่ด้วยแล้วอ่ะมัน toxic เขาจะไม่มีทางรักใครได้เลยครับ เพราะเขารักตัวเองเป็นอย่างเดียวนะครับ ดังนั้น วันนี้คุณลองดูนะครับว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเป็น Narcissist หรือเปล่า ชอบควบคุมคนอื่นให้เป็นทาสตัวเองหรือเปล่า อย่างแรกนะครับ ลักษณะเด่นคือเขา lack of empathy คือเขาจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เพราะเขาทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้น เขาจะเบียดเบียนทุกคนได้ เบียดเบียนคุณได้ เบียดเบียนลูกได้ พ่อแม่เขาเองก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาได้ผลประโยชน์ อันนี้เรียกว่าเข้าข่าย Narcissist ครับ ข้อที่ 2 ครับ คือคิดว่าตัวเองเหนือชั้นกว่าคนอื่น ตัวเองจะต้องเลิศเลอกว่าคนอื่น ตัวเองอ่ะมีระดับเหนือคนอื่น แบ่งชนชั้น ดูถูกคนที่ต่ำกว่า แล้วก็เทิดทูนคนที่สูงกว่า ลักษณะแบบนี้ก็เข้าข่าย Narcissist ข้อที่ 3 ครับ lack of admiration หมายถึงเขาเป็นคนที่หลงตัวเอง เขาคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่น ไม่มีใครที่จะฉลาดเหนือกว่าเขาแล้ว ดังนั้นเขาถึง treat ทุกคนว่าคนอื่นน่ะโง่กว่าเขา แล้วเขาก็พยายามเอาเปรียบคนอื่น เพราะเขาคิดว่าตัวเองเก่งที่สุด ข้อที่ 4 ครับ ignorance คือหมายถึง พอเขาคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดเนี่ย พอเขาไม่ได้อะไรต้องการเนี่ยตามที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเข้าคิวรอคิวช้าหน่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะโวยวายเขาก็จะแบบว่าใช้คำหยาบๆแสดงกริยาหยาบๆเพื่อจะเรียกร้องให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนสำคัญ เพราะเขาคิดว่าตัวเองเหนือชั้นครับ เพราะเขาคิดว่าตัวเองเหนือคนอื่น แบบนี้เข้าข่าย Narcissist นะครับ ข้อที่ 5 ครับเขาจะทำดีกับคนก่อน เขาจะเข้าไป manipulate หรือว่าเข้าไปหลอกว่า เขาเป็นคนดีนู่นนี่นั่น เขาทำดีกับคนอื่น เพราะอะไร เขาจะทำดีกับคนที่เขาอยากได้ผลประโยชน์ เขาจะนอบน้อมถ่อมตัว เขาจะแสดงมารยาทดีกริยาดีทุกอย่างเนาะนะครับ เอาใจอกเอาใจทุกอย่าง เพราะเขาต้องการผลประโยชน์จากคนนั้น ถ้าเกิดคนไหนไม่มีผลประโยชน์เขาจะไม่มีทางทำพวกนี้ครับ พอได้ผลประโยชน์เสร็จอะไรเกิดขึ้น เขาก็จะไม่สนใจคนนั้นอีกแล้ว เพราะเขาได้ผลประโยชน์นั้นมาแล้ว ดังนั้นอย่าแปลกใจนะครับที่หลาย ๆ คนใช้เทคนิค love bomb แล้วเขาหายจากชีวิตคุณ พวกนี้ Narcissist ชัดๆสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ